มีไอติมขายด้วยนะครับ ที่ร้านผมมีไอติมขายด้วยนะครับ แท่งละ5 บาท อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นนะครับเขาจะปากซอยมา600 เมตร ร้านมุกน้ำเปล่า ผ่านมาแวะกินข้าวกินน้ำได้นะครับ ผมค่อนข้างมีฐานะมีรถหลายคันครับ